สุดละสะออนจริงๆพี่น้องเอ้ย การท่องเที่ยวเมืองไทยแบบ โหดอีหลี นะ โอ้โหแทบบ่อยากเชื่อเลย วันที่ 24 ทุกคนนะ 24 ธันวาคม 2566 รู้ทุกคน โอ้โห
Hồi về mà đông vậy?
นะเรือที่มุ่งหน้าไปเรือที่จะลงนี่ก็คือเขาจะไปท่าพระอาทิตย์กันทุกคนนะ เรือที่มาจากสาทรแล้วก็โอ้อีกเรือนึงทุกคนเรือลำนั้นก็คือจะไปไอคอนสยามหรือว่าไปเอเชียทีคนะ ป๊าดแต่ละลำพี่น้องเอ๋ยศูนย์บ่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะมากันขนาดนี้ นะ แต่ละลำ สบายดีสวัสดีคนสำหรับตัวนี้ศูนย์กะอยู่ที่ ท่าเรือวัดอรุณนะทุกคนนะซึ่งจะมาอัปเดตภาพบรรยากาศทุกคนวันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวทุกคนมาเยอะมากๆเลยวันที่ 24 ธันวาคมทุกคนนะดูภาพบรรยากาศเอาเองทุกคนแบบโอ้โหนักท่องเที่ยวแบบ ทำไมเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเยอะจังขนาดนี้ทุกคน นะดูสิเต็มไปหมดเลย ป่าติโทพี่น้องเอ้ย ล่าสุดมากขนาดนี้เลยเหรอ นะตรงนี้ต้องต่อแถว ต่อคิวเพื่อที่จะลงเรือ นะยาวมากต่อแถวนะ เอาจริงทุกคนท่าเรือแทบแตกเลยทุกคนเห็นเรือนั้นไหมทุกคน เรือ30 บาทนะ คือ คนเต็มเรือเลยนะ <laughs> คนเต็มเรือเลยทุกคนนะ คือสุดจริงๆเมืองไทย นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยล่าสุด ป๊าดที่โทษพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยขึ้นมาหลายคักหลายแน่ท่านพี่น้อง คือหลายคักแท้ ทุกคนกลุ่มนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งทุกคนนะมาดูกันทุกคนมีแต่ต่างชาติทุกคนดู นะต่างชาติเยอะมากเลย ดูทุกคน เยอะจริงๆนะ ดูเรือทุกคน ดูเต็มเรือเลย ทุกคนเอ้ย จะแม่นแบบโพดโพอีหลีพี่น้องเมืองไทยนะ นักท่องเที่ยวเต็มเรือพี่น้องเอ้ย คนขึ้นก็หลาย คนลงก็หลายแน่นอนเด้อ เฮามาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด ป้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเลย ก็คือบ่ให้เป็นแบบติดระดับโลกจะได้พี่น้องนะ การท่องเที่ยวเมืองไทย เบิ่งเอา สุดละสะออนจริงๆ พี่น้องเอ้ย การท่องเที่ยวเมืองไทยแบบโหดอีหลีนะ โอ้โห แทบบ่อยากเชื่อเลย วันที่ 24 ทุกคนนะ 24 ธันวาคม 2566 ดูทุกคน โอ้โห นะ เรือที่มุ่งหน้าไป เรือที่จะลงนี่ก็คือเขาจะไปท่าพระอาทิตย์กันทุกคนนะ เรือที่มาจากสาทร แล้วก็ โอ้ อีกลำหนึ่งทุกคน เรือลำนั้นก็คือจะไปไอคอนสยามหรือว่าไปเอเชียทีคนะ ป๊าด แต่ละลำพี่น้องเอ๋ย สูนบ่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะมากันขนาดนี้นะ แต่ละลำ ปาติโต ทุกคน ลำนี้ก็จะไปเอเชียทีคนะ ลำนี้ไปเอเชียทีคนะ คนก็ต่อแถวลงเรือกัน ถ้าแบบพูดเบ้อๆ ก็เป็นกิโลเลยทุกคน ดูสิที่คนเขาต่อแถวกันนะ โอ้โห เยอะมากทุกคน แทบไม่อยากเชื่อเลย แค่นี้ไม่รู้จะกี่ร้อยคนแล้วทุกคนนะ เต็มไปหมดทุกคน วัดอรุณล่าสุดนะ แทบบ่อยากเชื่อเลยพี่น้องเอ๋ย เขาจะมาเที่ยวกันเยอะขนาดนี้เลย เบิ่งเอาพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ไป เดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนเดินเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในของวัดอรุณนะ ว่าจะขนาดไหนนะ เห็นจากข้างนอกนี่คือมาหลายจริงๆ ป๊าดที่พี่น้องเอ้ย ท่าเรือแทบแตกพี่น้องวัดอรุณ นี่ทุกคนเป็นช่องของนักท่องเที่ยวเขานะ ไปเราเข้าไปข้างในกันนะ นี่ทุกคนบรรยากาศด้านในของวัดอรุณนะชาวต่างชาติเต็มคาราเบลอีกแล้วทุกคนนะเมืองไทย ป้าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาเยอะมากๆ ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคนนะลงไปภาพบรรยากาศรอบๆข้างล่าง โอ้โหต่างชาติมาเยอะมาก โทษครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ บรรยากาศด้านใน โหล่าสุดมาเยี่ยมมากๆทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกดีกว่าทุกคนนะ ยังไงด้านในก็เยอะอยู่แล้วแหละ เราจะมาชมวิววัดอรุณกัน วัดอรุณนี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่งดงามมากทุกคนนะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ เดี๋ยวศูนย์จะออกไปอีกประตูหนึ่งนะทุกคนนะพาทุกคนไปดูอีกประตูหนึ่งว่าตรงนั้นจะคนเยอะไหมตรงที่ อีกท่าเรือหนึ่ง โอ้ทุกคนจุดนี้นะ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก เอาละทุกคนก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็ได้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศล่าสุดนะทุกคนวันที่ 24 ธันวาคมปี 2566 นะบรรยากาศคือแบบ ต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากๆทุกคนนะ โอ้โหไม่แผ่วเลย เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับผม